ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆบางคนเนี่ยสามารถทำได้หลายหน้าที่พร้อมๆกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรา ก็ใช้นโยบายคือทำคนน้อยเป็นคนมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับงานบางอย่างคนคนเดียวสามารถทำได้หลายอย่างเรา ก็ให้เขา รับไปครับ
เหมือนทีนวัน
ครับ
อ่าใช่
ใช่ไหมตำรวจหนึ่งคนต้องพยายามบูรณาการ
ทำได้หลายส่วน
ใช่
นี่ต้องถือว่าเป็นวิสัยทัศน์หนึ่ง
ครับ
ที่ดี
ที่ท่านเขาเรียกปรับตัวตามสภาพ
ครับ ผมว่าข้าราชการตำรวจเราทุกคนเขาจะมีจิตอาสาอยู่แล้วนะครับมีจิตใจที่ให้บริการเพียงแต่ว่า
ครับ
เราจะทำไงเราจะดึงจิตอาสาเขาออกมาให้ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับมันก็อาจจะเริ่มต้นจากที่ว่าคือ เราต้องดูแลสวัสดิการเขาให้ดี
ครับ
นะครับเรา อะไรที่เราจะสนับสนุนก็ได้ในเรื่องในด้านสวัสดิการสภาพความเป็นอยู่ต่างๆรวมทั้งครอบครัวด้วยเราถ้าเราดูแลเขาดีผมว่าทุกคนเขามี
ครับ
จิตใจที่จะมาช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว
อุปสรรคและปัญหามีบ้างไหมครับในเรื่องของการ ทำงานเนี่ยครับ
ปัญหา จริงๆปัญหาทองหล่อค่อนข้างจะแปลกที่อื่น
ครับ
นะครับคือ
คืออะไร
ที่ปฏิบัติงานยากเพราะเนื่องจากอย่างที่ว่าคือพื้นที่ทองหล่อในส่วนมาก จะเป็นคนที่มีรายได้ชั้นกลางถึง
ระดับสูงหน่อย
ชั้นสูง
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นการให้บริการเนี่ย จะบอกว่า บริการดีกว่าที่อื่น มัน ก็พูดด้านกันนะครับ
พูดได้ มันก็ต้องพูดได้สิครับ
ครับเพราะว่า
<laughs> ก็พูดได้นะคะ
คือในถ้าพูดในแง่กฎหมายคือมันบริการเท่าเทียม
ฮะ
นะครับอันนี้คือแง่กฎหมายแต่ในแง่ความรู้สึกอะไรบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับอย่างเช่นการให้บริการคนระดับหนึ่ง
ครับ
เราบริการอย่างหนึ่งเขาพอใจ
ครับ
แต่ว่ามาคนอีกระดับหนึ่งเราก็ต้องให้บริการ
ที่เหมือนกัน
ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
แต่วัตถุประสงค์หลักคือทำไงให้เขาพอใจมากกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับบางคนอาจจะต้องบริการเต็มที่นะครับมากมากเป็นพิเศษเพื่อให้เขาพอใจ
ค่ะ
นะครับซึ่งบางคนอาจจะ บริการธรรมดาและเขาพอใจนะครับผมว่าจุดประสงค์หลักของงานตำรวจคือทำไงให้ประชาชนที่
ค่ะ
ครับ
มาติดต่อในเขาพอใจ
ครับมันเพราะว่า
นะครับอันนี้คือหัวใจหลักมากกว่า
เหมือนเราเวลาเราจะไปโรงพักน้องปาล์ม
ครับ
ค่ะ
เรารู้สึกคำถามแรกในใจก็คือโรงพักน่ากลัว
น่ากลัว
ครับ
โรงพักเป็นที่ที่ต้องห้ามไม่น่ามาใช่
ครับ
มาแล้วจะได้รับความสบายใจหรือเปล่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างกังวล
ไหมครับ ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าผู้กำกับพูดแบบเนี้ยนะครับพี่ตัวเราบอกงี้นะเราก็รู้สึกว่า
ครับ ครับ
ความคิดเดิมๆหายหมดแล้ว
โรงพัก ใช่เพราะเข้ามาเจอตำรวจยิ้มแย้ม
ครับ
ยิ้มแย้มใช่
แจ่มใสอัธยาศัยดี
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ใช่
ครับ
นะครับ
แล้วค่ะเอาละค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายดีกว่านะ
ครับ
ครับ
คะอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนธรรมเนียมประจำรายการเลยนะพี่กิตเนอะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าการที่จะมายืนอยู่จุดนี้เป็นผู้กำกับสถานีตำรวจอย่างนี้เนี่ยค่ะคติพจน์ประจำใจไม่ทราบว่ามีบ้างหรือเปล่าคะ
ก็สำหรับคติพจน์ประจำใจผมก็คง เหมือนทั่วๆไปคือ ทุกปัญหามีทางแก้นะครับในคติพจน์ประจำใจเพราะว่า
ค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านงานมาเยอะเนี่ย ดูแล้วทุกเรื่องเนี่ยสามารถแก้ไปได้อยู่ที่ว่าเราทำงานเราต้องมีสติ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ บางคนอาจจะ ทนแรงกดดันไม่ไหว
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วผมว่าทุกปัญหาที่เข้ามานะครับไม่ว่าปัญหาของผู้ใต้บังคับบัญชา หรือปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อเนี่ยผมว่า มันมีทางออก
ครับ
ในตัวของมันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่า เราจะต้องใช้สติให้มากครับ
สิ่งหนึ่งที่ผู้กำกับมีอยู่ตลอดเวลาที่เราคุยกับผู้กำกับเห็นไหมผู้กำกับเป็นคนที่มีรอยยิ้ม
รอยยิ้ม
ครับ
ใช่ไหมครับยิ้มเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นยิ้มสยามประเทศไทย
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นท่านผู้กำกับครับ จะมีอะไรที่จะต้องฝากบอกทางพี่น้องประชาชนสักนิดไหมครับว่าจะต้องการอะไรบ้างนะครับว่า ให้ทางโรงพักหรือทางโรงพักอยากให้ประชาชนทำอย่างไรบ้างพร้อมกันกับว่า ท่านผู้กำกับฝากช่องทางในการที่จะประชาสัมพันธ์สักนิดครับว่า
ครับ
ประชาสัมพันธ์ผ่านในช่องทางใดเพื่อจะหาตัวผู้กำกับด้วยหรือว่า
จะติดต่อ
ครับ
จะมาในพื้นเข้ามาในโรงพักด้วยครับท่านครับ
ก็ สำหรับสิ่งที่จะฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็
ครับ
อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่างานตำรวจเนี่ยจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะตามหลักทฤษฎีแล้ว คนที่จะเห็นเหตุการณ์ ในการทำผิดของคนร้ายเป็นคนแรกก็คือพี่น้องประชาชน
ครับ
ค่ะ
นะครับคงไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่ตำรวจส่วนมากจะไปที่หลัง
ครับ
ค่ะ
ครับ
จากพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ความร่วมมือต่างๆของพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ครับ
นะครับโดยเฉพาะนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ให้ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้ว ผมเป็นประชาชน
ค่ะ
อยากจะโทรหาท่านผู้กำกับ
มีปัญหาเดือดร้อน
หรือมีปัญหาเดือดร้อนนะครับ
จะติดต่อ
ยกเว้นเรื่องเงิน
<laughs>
<laughs> มีปัญหาเดือดร้อนในเรื่องทั่วไปนะครับจะติดต่อกับทางผู้กำกับได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ สำหรับทางเบอร์โทรศัพท์ที่สถานีตำรวจ
ครับ
นครบาลทองหล่อที่สามารถโทรได้ 24 ชั่วโมงก็คือเบอร์
ครับ
02 390 2240 นะครับอันนี้คือเบอร์สถานี
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนเบอร์มือถือผมนี่ผมเปิดตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 625 1798 นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ 081 625 1798 ก็ส่วนมากก็จะมีคนโทรหาผมทุก
ครับ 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 ตลอดเวลา
ตลอด 24 ชั่วโมง
นะครับก็มีเหตุ
นะครับเพราะว่า ผมเป็นคนที่ไม่ปิดโทรศัพท์
ครับ
ค่ะ
ไม่เคยปิดโทรศัพท์
ครับ
นะครับแล้วก็
ครับ
รับทุกสาย
ครับ
นะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นเวลาเกิดเหตุร้ายบางทีมันเป็นเสี้ยววินาทีชีวิต
ครับ
นะครับบางทีเขาไม่รู้จะพึ่งใครก็โทรมาในบางที
ครับ
ถ้าเราไม่รับเนี่ย
ครับ
บางทีอาจจะเกิดเหตุอะไรที่มันร้ายไปกว่านั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับผมเลยมีความรู้สึกว่าถ้ามีโทรศัพท์มาต้องรับ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะบางทีปัญหา เล็กๆน้อยๆของที่เราคิดเนี่ยบางทีมันเป็นปัญหาใหญ่ของคนอื่น
ครับ ปัญหาใหญ่ใช่
ค่ะ
นะครับบางทีต้องการคำปรึกษาหรือจะแจ้งเหตุอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆอยากจะฝากตำรวจทุกคนเลยว่า
ครับ ครับ
เบอร์โทรศัพท์นี่ต้องรับ
ต้องรับแน่ดี
นะครับต้องรับ
อืม
ครับ
ดีครับดีครับครับ
ใช่แล้วดีค่ะเอาละค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็รบกวนเวลาของท่านมาพอสมควรแล้ว
ครับ
ครับ
นะคะเดี๋ยวยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่
ครับครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมในช่วงหน้านะคะสาระดีๆเนี่ยยังมีรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะในช่วงของฝากจากประชาชนสักครู่เดียวค่ะ และในช่วงนี้ค่ะกับช่วงของฝากจากประชาชนนะคะ
ครับผมในฐานะตัวแทนของบริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ได้มอบวิทยุสื่อสารเพื่อให้กับทางท่านผู้กำกับได้ไว้ใช้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในสน.ทองหล่อนะครับขอบพระคุณครับ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
และในช่วงนี้ค่ะกับช่วงของฝากจากประชาชนนะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์ค่ะ ตัวแทนจากบริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์จำกัดนะคะ มามอบของที่ระลึกให้กับสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อค่ะ
บริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์จำกัด หนึ่งในผู้นำทางด้านอุปกรณ์สื่อสารและเครื่องมือกู้ภัย ขอสนับสนุนการปฏิบัติงานในภารกิจต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน เพื่อเกิดความผาสุกและก่อประโยชน์สูงสุดให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไป ดังนั้นจึงขอมอบอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ เพื่อไว้ใช้ในการสนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป ประกอบด้วย 1. วิทยุสื่อสารมือถือเอลิโครุ่น DJ A10 จำนวน 1 เครื่อง ผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์ แข็งแรงทนทานนานต่อการใช้งาน 2. วิทยุสื่อสารมือถือแฮมเทครุ่น HTG174 จำนวน 5 เครื่อง ลำโพง 500 มิลลิวัตต์ ชัดเจนในทุกคำพูด และไม่พลาดทุกการได้ยิน 3. กระบองไฟกระพริบจำนวน 10 อัน ทนทานกระทัดรัด สามารถใช้ยามฝนตกได้ 4. เสื้อสะท้อนแสงจำนวน 10 ตัว เพื่อเป็นการเพิ่มสวัสดิภาพให้แก่ผู้สวมใส่ในกรณีที่มีการปฏิบัติงานตามท้องถนน และอาคารที่ต่างๆ ผลิตจากเนื้อผ้าที่ได้มาตรฐาน
ผมในฐานะตัวแทนของบริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ได้มอบวิทยุสื่อสารเพื่อให้กับทางท่านผู้กำกับได้ไว้ใช้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในสน.ทองหล่อนะครับขอบพระคุณครับ
และในสัปดาห์หน้านะคะ เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกลงพื้นที่และสัมภาษณ์ในทุกแง่มุมที่คุณอยากรู้กันที่ไหนต้องติดตามนะคะ ในรายการสน.ในดวงใจทางช่อง One Rescue TV เตือนภัยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ดิฉันนิชการชลนุรักษ์
ครับแล้วผมธนกิจจินารีรัตน์
ทั้งเราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา